สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ฝนตกค่ะ รังสิตฝนตกนะคะ รังสิตคลองสามฝนตกณตอนนี้นะคะ โอ้โห รถติดยังชั่วโมงเร่งด่วนด้วย เออโอ้ แต่ว่าวันนี้วันเสาร์เนาะ วันนี้วันเสาร์ไม่เท่าไหร่ วันเสาร์วันหยุด ถ้าเป็นวันธรรมดาตกตอนนี้ฝนฝนรถติดจังเลยนะเนี่ยคลองสามเนี่ย ทำไงอะ คุณนกไปแล้ว คุณนกไปแล้ว มาให้โชคแล้วก็ไป วันนี้ใครร่ำรวยกันบ้างเนาะ คุณนกมาให้โชคพี่พลอย วันนี้นิดหน่อยแล้วก็ไปแล้ว เขาเขามาอยู่แบบเหมือนว่าเขามาอยู่คลอดลูกอ่ะ เห็นมีลูกน้อยๆ พี่พลอยเห็นนะ มีลูกน้อยๆ แล้วทีนี้ก็พอเขาบินได้แล้วเขาก็ไป พี่เห็น พี่พลอยเห็นเขาบินลงไปนะ ตัวเล็กๆอ่ะ เขาบินลงไป พอเขาบินลงไปเสร็จปุ๊บ ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เห็นก็เลยสองวันแล้ว เออ เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวานกับวันนี้ที่ไม่เห็น นกก็มาให้โชค พี่พลอยนิดหน่อย ออกบ้านเลขที่เลยนะคะ ใครร่ำรวยกันบ้างเนาะวันนี้ ถ้าใครร่ำรวยก็ดีใจด้วยนะคะ รู้สึกว่า ร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยนะคะ เอฟ ซี เห็นบอกว่าวันนี้ได้โชคสองชั้นบ้าง บางคนก็ได้รับอ่า เครื่องมือนะคะ เครื่องมือเพื่อเปิดสร้างรายได้นะคะ เข้าไปตั้งค่ากัน วันนี้ก็ได้เข้าไปตั้งค่ากันหลายคนเลยนะคะ ตั้งค่าเสร็จทีนี้ก็เตรียมเก็บเหรียญอย่างเดียวค่ะ ลงคลิปสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ไปปฏิสัมพันธ์กัน ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจกันนะคะ ที่ไม่ทิ้งกันเนาะนะคะฝนก็ตกยังไม่หายเลยนะคะ อ่าแค่นี้ก่อนจ้า เดี๋ยวโอ้ จะทำไงจะไปได้เนี่ย ทีแรกยังตกไม่แรงก็กำลังว่าจะลุยฝนไป เอารถคันเล็กๆของพี่พลอยไปดีกว่า จะได้ไม่เปียก